ตอนนี้ก็ออกมาจาก museum แล้ว ชื่อว่า Royal Gallery นะครับ ของ Brussels ก็ส่วนมากก็จะเป็นรูปในศตวรรษ 15-18 แต่ฐานะรูปเก่าเท่านั้นเลย อันนี้ก็เป็น European Parliament นะครับ ก็คืออาคารสภาของสหภาพยุโรปนั่นเองนี่เลย ก็อยู่ที่เบลเยียมอยู่ที่ Brussels นี่เองนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม เป็นที่ที่คึกคักมากอะ รถบัสจอแจมาก เป็นศูนย์กลางเลย โอ้ ใหญ่โตและกว้างขวางมาก European Parliament สภาสหภาพยุโรปนั่นเอง นี่ ชวบ โอ้เป็นวงกลมเลย เวียนหัวเลย นี่ตอนนี้ผมก็ เดิน ขึ้นมาทางทิศเหนือ ประมาณ 10 นาทีนะครับ จากสภาสหภาพยุโรปนะ ก็มาเจอกับ Berlaymont นะฮะ นี่เลย Berlaymont ก็เป็นสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปนะสำนักกรรมาธิการใหญ่ ของสหภาพยุโรปนั่นเองนี่เลย จริงๆ ตึกเนี่ยมันเป็นรูปทรงกากบาทนะครับ ต้องมองแบบ bird eye นะ นั่นเลยชื่อตึกอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะครับ นี่ Berlaymont ตอนนี้ก็เดินอยู่ข้าง Berlaymont เขาบอกว่าชื่อเนี่ยมาจากอารามหญิงเดิม ที่อยู่ตรงเนี้ยชื่อว่าเบเลมง ก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งซะเลยแดดออกแล้วตอนนี้ Brussels นี้เมืองใหญ่นะครับ <laughs> มีตรงจัตุรัสตรงนั้นแหละที่อาจจะดูแคบๆหน่อยนะ นอกนั้นคือใหญ่โตมากเลย นี่เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นสหภาพยุโรปนี่ ถ่ายรูปธงดาวสีเหลืองบนพื้นน้ำเงิน ก็คือสหภาพยุโรปนั่นเอง แล้วก็ Berlaymont ก็อยู่ตรงนี้ นี่เลย ในตรงนี้ก็จะเห็น ชัดหน่อยต้องนึกภาพเอานะครับไอเนี้ยจะเป็นแฉกนะไอเนี้ยแฉกหนึ่งแฉกที่สองด้านนู้นแฉกที่สามด้านนี้นะ ก็เป็นแฉกแฉก จากตรงบริเวณสำนักกรรมาธิการใหญ่ของ EU นะครับ เดินมาอีกนิดเดียวก็จะเจอกับสิ่งนี้นี่เลย อันนี้ก็คือเป็น เอาให้ทายเป็นอะไร หน้าตาแบบนี้น่าจะเจอทุกที่ในยุโรปอาจจะทุกที่แต่ที่เนเธอร์แลนด์ไม่มี มีที่นี่ อันนี้ก็คือประตูชัยนั่นเอง นี่ ประตูชัย Triumph Arch อ๋อตรงนั้นมีรถวิ่งผ่านได้ด้วย แต่ว่ารถเข้าอุโมงค์คนก็จูงลูก จูงหมามาเดิน ด้านหน้าก็จะเป็น Triumph Arch นะครับ หรือประตูชัยนั่นเอง หลังจากประตูชัยนี้ก็เป็นลานกว้างๆนะครับ เท่าที่เห็นในแผนที่ ไม่ได้ว่าหลุดออกไปแล้วจะหายขอบโลกไปนะครับ มันดูเหมือนจะหลุดออกไปแล้วหายไปเลยนะ สวยดีจังอลังการดี นี่ถ่ายกับ Triumph Arch นะครับ เดินมาถึงใกล้ๆแล้ว นี่สวยงามมาก โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย แล้วก็ตรงนี้ขายวาฟเฟิลแล้วก็ไอติมเนาะ จะมีรถแบบเนี้ยอยู่หลายที่เลยเมื่อกี้เห็นหลายจุดแล้ว กลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนขนมโตเกียวเลย เนี่ย ผมก็อยู่ด้านหน้า Triumph Arch นะครับ แสงแยงตามากเลย แต่ไม่รู้ว่าเป็น Triumph ของอะไรนะ ไม่รู้ชัยชนะของอะไรประตูชัยเนี่ย ไม่รู้สงครามนโปเลียนหรือเปล่า ทีนี้ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ไปหามาเป็นการบ้านหน่อยนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลณจุดนี้มาว่า Triumph Arch เนี่ยสร้างมาเมื่อไหร่ ทำไมถึงสร้าง สร้างเพราะหลังจากสงครามอะไร ถึงเป็น Triumph Arch สวยมากๆเลย นี่ สวยมากแล้วก็มีธงสีรุ้งนะครับ LGBTQ+ แขวนอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วก็ไกลๆนั้นก็คือรถขายขนมโตเกียวเหมือนกับคันเมื่อกี้เลย แล้วก็มีคนจูงหมามาเดิน เดี๋ยวผมซูมให้ดูว่าข้างบนเนี่ยเป็น นี่เป็นรูปหล่อ น่าจะเป็นแบบสีทองแดงมาก่อน แล้วพอโดนอากาศโดนลมโดนฝนโดนอะไรก็ตาม ก็เลยกลายเป็นสีเขียวอย่างนี้ คล้ายๆกับรูปปั้นของเทพีเสรีภาพ ที่นิวยอร์กนั่นเอง นี่แล้วก็มีแบบสีย้อยลงมาด้วยนะ นี่มันย้อยลงมาเนี่ย นี่ก็เป็นเทพีเทอะไรต่างๆ เทหวัตถุ นี่ ตอนนี้ก็อยู่หน้า Triumph Arch หรือว่าประตูชัย Brussels เบลเยียมนั่นเองธงก็โบกสะบัดจริงๆแล้วก็นี่ก็คือด้านหลัง Triumph Arch นะครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรอ่านผมถ่ายให้ดูแล้วนะนี่ ก็ไม่มีอะไรด้านหน้าก็เป็นแบบเป็นบ้านคนนะ เป็นถนนแล้วก็เป็นบ้าน แล้วก็ไอ้รอบๆตรงเนี้ย มันก็จะเป็นพวก museum นะครับเป็นแบบ art museum เป็นแกลเลอรี่เป็น museum แบบทางการทหารอะไรต่างๆนานานะครับโอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อตอนนี้ ลอดผ่านใต้ Triumph Arch เพื่อความเป็น สิริมงคลนะครับการลอดผ่านใต้อะไรก็ตามก็ สิริมงคล <laughs> เช่นลอดผ่านใต้ท้องช้างอะไรเงี้ย ก็เป็นสิริมงคล นี่ ให้ดูว่าลอดผ่านใต้ Triumph Arch ไปแล้ว ตอนเข้าไปเนี่ยลอดตรงกลางนะครับต้องลอดตรงกลางนะจะได้มีแบบ มีขวัญมีสิริมงคลแสงแยงตามากแสบตามากตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ 6 โมงเย็นแล้ว ให้ดูแบบย้อนแสงซะเลย นี่ ก็จะเป็น museum ต่างๆนะครับ รอบๆตรงนี้ โอเค คนเยอะมากคึกคักมาก ตรงนี้ก็เป็น Galerie de la Reine นะครับหรือว่าทางเดินของพระราชินีนั่นเองนี่คือคำแปลนะเป็นภาษาฝรั่งเศส นี่ใครมาที่นี่ก็ มาเดินที่นี่ได้เลยสวยมากเลย ก็จะมีร้านค้าต่างๆอยู่เรียงรายขนาบข้างนะครับ นี่ร้านช็อกโกแลต โอ้น่ากินมากๆเลย ตอนนี้ก็เดินไปร้านอาหารนะครับเพราะว่าจอง ที่นั่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะไปกินอะไรกันนะฮะเดี๋ยวต้องคอยติดตาม สวยมาก เป็นทางเดินในร่มนะครับอยู่ใกล้ๆโรงแรมที่ผมพักเลยอ่ะ โอ้ นี่ขนมนี้ก็น่ากินนะเนี่ย แบบนี้มีขายเต็มเลยเป็นขนมแห่งชาติเบลเยียม คล้ายๆขนม ไม่รู้คล้ายขนมอะไร อันนี้มองกะลามากะลองนะฮะนี่ตรงนี้ร้านช็อกโกแลตเต็มเลยเนี่ย น่าจะราคาเอาเรื่องอยู่ ดูมีความ high class เมื่อกี้จากทางเดินตรงนั้นก็เลี้ยวมาอีกทางหนึ่งนะครับก็จะเจอทางนี้จริงๆร้านอาหารเต็มไปหมดเลยเนาะ ใจจะกินอะไรก็แบบอยากกินอะไรก็เลือกได้เลยเห็นว่าอร่อยทุกร้าน ไม่รู้ใครเห็นว่าเหมือนกัน คนเยอะมากๆ โอ้ตรงนี้ตึกเปลือยมากๆนี่เดี๋ยวผมมากินร้านนี้เลยครับเชสลียอง ร้านเก่าร้านแก่ของเบลเยียม ตอนนี้ก็มานั่งในร้านแล้วนะฮะ นี่เลย แล้วก็สั่งเป็นชุด หอยแมงภู่มาตอนนี้ ได้เบียร์มาหนึ่งแก้วในชุดเนี่ยมีเบียร์ด้วยนะฮะนี่ได้มาแล้วครับน่ากินมาก ก็เป็นหอยแมงภู่นะครับ เป็นหอยแมงภู่ อบอะไรสักอย่างแล้วก็มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีเบียร์ในนี้หนึ่งชุด20 เหรียญ น่ากินมากๆนี่เอาให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านล่างเป็นน้ำอร่อยมากเมื่อกี้ชิมน้ำดูแล้ว แล้วก็เอา จุ่ม กินหมดเกลี้ยงเลยครับ นี่เลย ตอนแรกคิดว่าน้อยๆนะเนี่ยเยอะเลยอิ่มเลยอะ ร้านอยู่ข้างหลังเลยอร่อยมาก อร่อยมากไหม <laughs> ก็อร่อย เดินเดินอยู่ก็มาเจอกับ กองปลัสอีกแล้วนะครับ เขาเคลียร์เต็นท์ออกหมดแล้วแสดงว่าเป็นแค่ตลาดชั่วคราวเท่านั้นเองน่าจะเป็นตลาดนัด เพราะเมื่อเช้ายังมีเต็นท์อยู่เลย ยังไม่จุดไฟเลยนะฮะ คนเยอะมาก โอ้ ด้านหลังนี้เริ่มเปิดไฟแล้วนะ สวยมากดูวิจิตรบรรจงไปหมดเลย เนี่ยเขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวกลางคืนต้องสวยมากๆเลย จากกลองปาร์คเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็เดินเข้ามาในตรอกในซอยนะฮะ ก็จะมี street art อย่างนี้ เป็นรูปตินตินนะครับนี่เลยตินตินกับสุนัขของเขา สุนัขนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยเป็นสุนัขสีขาวเห็นไหมน้องหมาสีขาว ที่ Brussels เนี่ยจะมี street art เต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มี street art ตินตินด้วยเต็มด้วยเยอะด้วยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปตามล่าหา street art ตินตินกันตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในถนนตรงนี้นะคะของกินเพียบเลย วาฟเฟิลบ้าง เฟรนช์ฟรายบ้างที่นี่เขาไม่เรียกเฟรนช์ฟรายนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ช็อกโกแลตน่ากินมากร้านนี้ขายช็อกโกแลต นี่น่ากินจังเลยอะ แบบนี้หลายร้านเลยเลือกไม่ถูกเลยร้านนี้ขาย วาฟเฟิลกระจู Manneken Pis นะครับนี่ แล้วก็มีเด็กๆนั่งอยู่ในร้าน เห็นไม่ใช่แค่กระจูนะมีกระจิ๋มด้วยกระจิ๋ม Manneken Pis เอาร้านกระจู Manneken Pis อยู่นี้นะร้านช็อกโกแลตร้านเฟรนช์ฟราย ร้านวัฟเฟิล ร้านสเมิร์ฟ แล้วก็ตรงนี้ นี่ก็คือ เจ้าเด็ก Manneken Pis นั่นเองยืนฉี่อยู่ตรงนี้นี่เองเอาวันนี้ Manneken Pis ไม่ได้แต่งตัวนะครับแก้ผ้าอยู่เลยเป็นชุดวันเกิดเลย ฉี่พุ่งเลย ร้านนี้ไอ้ก้อนกลมๆขาวๆนี่น่ากินมากเลยอ่ะ ก้อนน้ำตาลแน่เลยเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ ไอ้เซตนี้ก็น่ากินเนี่ย นี่ทนไม่ไหวอยากกินมากก็เลยสั่งนี้เลย เป็น Brussels วัฟเฟิลแล้วก็ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะน่ากินมาก ชวบ ร้านอยู่ตรงนี้เลยต้องหาที่กินก่อน บรรยากาศกรองพลัสตอน4 ทุ่มนะครับนี่เลย คนยังเพียบเลยเยอะอยู่เลย ผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ แล้วก็นี่ช็อกโกแลต วาฟเฟิล อร่อยมาก นี่ นี่เลย นั่งกินไปพลางแล้วก็ดู วิวความสวยงามอลังการของ แกรนด์เพลสไปพลาง สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอจัดการเขมือบกินวาฟเฟิลก่อนนะ ไอเนี้ย8 เหรียญ เป็นช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ Brussels วาฟเฟิลถ้าวาฟเฟิลธรรมดาเนี่ยจะ 4.5 เหรียญ
Canto paraguas.